เหตุที่คนเราไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ร่ำไม่รวย เพราะขาดอาหารสำคัญต่อชีวิต ก่อนอื่น ข้าพเจ้าขอรบกวนท่าน ช่วยกรุณากดติดตาม Subscribe กดแชร์ต่อ และกดรูปหัวใจ Super Thanks เป็นการสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจ จะเป็นการขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คนเราส่วนใหญ่ล้วนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ล้วนไม่ร่ำไม่รวย เป็นเพราะอะไรหรือ เป็นเพราะขาดอาหาร ขาดอาหารที่สำคัญต่อชีวิต พูดถึงเรื่องอาหาร คนเราส่วนใหญ่ มักคิดถึงแต่อาหารที่เรากินเข้าไป วันละ3 มื้อ 4 มื้อ กินจนอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วจะขาดอาหารได้อย่างไร แต่อาหารที่ว่านี้คืออาหารสมอง ซึ่งคนเราส่วนใหญ่ละเลยอาหารชนิดนี้ ปล่อยให้สมองอดอยากหิวโหย ร่างกายเราหากถึงเวลาเราไม่ให้อาหารแก่มัน มันจะรู้จักเรียกร้อง และหากเราไม่ให้อาหารมันนานเข้า อาจจะเจ็บป่วยหรืออาจจะถึงขั้นตายได้ คนจึงไม่มีทางที่จะลืมให้อาหารแก่ร่างกาย แม้เพียงวันเดียว หรือแม้เพียงมือเดียว แต่การไม่ให้อาหารแก่สมองนั้น สมองไม่มีการเรียกร้องแต่ประการใด สมองก็ไม่เจ็บป่วยหรือทำให้ตายได้ คนจึงละเลยการให้อาหารแก่สมอง โดยหารู้ไม่ว่าการไม่ให้อาหารแก่สมองนั้นสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตเรา เพราะสมองคือสิ่งที่สุดล้ำค่าที่ธรรมชาติทรงประทานมาให้เรา และมีเพียงมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ได้รับสิ่งสุดล้ำค่านี้ ผู้ที่รู้จักใช้สมองให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงได้เป็นบุคคลผู้ประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต เบื้องแรกเขาจะรู้จักให้อาหารแก่สมองไม่ได้ขาด ตราบวันใดที่เขาให้อาหารแก่ร่างกาย ตราบวันนั้นเขาจะต้องให้อาหารแก่สมองไม่ได้ขาด ตราบที่เขาได้ให้อาหารแก่สมองของเขาตลอดชีวิต เขาก็ต้องให้อาหารแก่สมองตลอดชีวิตเช่นกัน อาหารสมองคืออะไร อาหารสมองคือความรู้ต่างๆ ความรู้ต่างๆมาจากไหน มาจากการอ่านหนังสือ มาจากการฟังจากสื่อโซเชียลต่างๆ จากการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้จากผู้รู้ทั้งหลาย หากเราปรารถนา ที่จะให้ประเทศของเรา ก้าวพ้นจากการเป็นแค่ประเทศที่กำลังพัฒนาไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ก้าวพ้นจากการเป็นประเทศที่ติดอยู่กับรายได้ปานกลาง ไปสู่ประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวย เราต้องมาปลูกฝังสนับสนุนให้เยาวชนของเรารักการอ่าน รักการหาความรู้ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเอาแต่สนุกรักความบันเทิงเพียงอย่างเดียว แม้รุ่นปัจจุบันประเทศของเรายังไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ยังไม่ได้เป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่หากวันนี้เราได้ปลูกฝังส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนของเราลูกหลานของเรารักการอ่านรักการหาความรู้จนติดเป็นนิสัย เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมาเขาจะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ร่วมกันทำให้ประเทศที่เขาอยู่ จะจัดอยู่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยทัดเทียมนานาประเทศ คนเราส่วนหนึ่งมักจะบ่นกันว่า ทำไมนะเราจึงไม่ประสบความสำเร็จไม่ร่ำรวยเหมือนเขาสักที แล้วก็โทษบุญโทษวาสนาโทษฟ้าโทษดินโทษพ่อโทษแม่ที่ให้เราเกิดมาเป็นคนจน การที่เรามัวแต่โทษอยู่อย่างนี้ต่อให้โทษตลอดชีวิตก็มิอาจเปลี่ยนแปลงสภาพของเราได้ เป็นการเสียเวลาเปล่า รู้ไว้เถิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยในวันนี้ ส่วนใหญ่เดิมเขาก็เป็นคนจนเหมือนกันทั้งนั้น เพียงแต่เขาไม่ได้เอาแต่โทษฟ้าโทษดินโทษพ่อโทษแม่ แต่เขาใช้เวลาอันมีค่าของเขามาพัฒนาตนเอง เริ่มต้นจากการตั้งใจเรียนรู้จากสถานศึกษาแม้จบมาแล้วไม่ว่าจะจบชั้นสูงหรือชั้นต่ำก็ไม่เป็นปัญหา ไม่อาจเอามาเป็นข้อแก้ตัวได้ เพราะความรู้จากสถานศึกษานำมาใช้ได้ในชีวิตจริงนั้น ได้แค่ประมาณ 20% เท่านั้น เราเคยเห็นนายห้างบางคนที่จบความรู้แค่ป.4 แต่สามารถจ้างด็อกเตอร์มาทำงานได้ ความรู้นอกสถานศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และหาได้สะดวกสบายจากหนังสือทั้งไทยและเทศจากทั่วโลกทุกสาขาวิชา เศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จดังกล่าวจะจัดสรรเวลาในการอ่านหนังสือทุกๆวัน วันละ1 ชั่วโมง เดือนหนึ่งก็ต้องอ่านหนังสือได้หลายสิบเล่ม โดยยึดหลักว่าตราบวันใดที่เขาต้องให้อาหารแก่ร่างกาย ตราบวันนั้นเขาก็ต้องให้อาหารแก่สมองไม่ได้ขาด ตราบตลอดชีวิตเขาต้องอาหารแก่ร่างกาย เขาก็ต้องให้อาหารแก่สมองตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน นี่คือเคล็ดไม่ลับที่ผู้ประสบความสำเร็จเศรษฐีทั้งหลายเขาปฏิบัติกัน จนสามารถก้าวพ้นจากความยากจนสู่ความสำเร็จสู่ความมั่งคั่ง นี่คือคำตอบที่จะตอบว่าทำไมเราจึงไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมเราจึงยากจน ทำไมเราจึงขัดสนเรื่องเงินทองอยู่ จงอย่าคิดจมปลักอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ให้สูญเสียเวลามีค่าของเรา อย่ามัวแต่โทษฟ้าโทษดิน โทษบุญโทษวาสนา จงรู้จักโทษตัวเอง ชีวิตของเราอยู่ที่ตัวเราเอง ให้มันเลือกถึงท่านที่ประสบความสำเร็จ ท่านที่เป็นเศรษฐีทั้งหลาย ซึ่งท่านก็เคยเป็นผู้ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นผู้ไม่ร่ำไม่รวย เป็นคนยากจนเหมือนเรามาก่อน แต่ด้วยความมานะภาคเพียรของท่าน ด้วยการศึกษาหาความรู้ ด้วยการให้อาหารแก่สมองไม่ได้ขาด แล้วนำความรู้นั้นๆมาปฏิบัติอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช จนได้เป็นผู้ประสบความสำเร็จ เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองอย่างที่เราเห็นเห็นกัน เป็นแบบอย่างที่ไม่เป็นความลับแต่ประการใด ใครๆก็ทำได้ เราเราท่านท่านก็ทำได้ อยู่ที่เราจะทำหรือเปล่า อยู่ที่เราจะทำอย่างมุ่งมั่น ทำอย่างเอาจริงเอาจังหรือเปล่า ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จ เป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยไม่มากก็น้อย ด้วยความปรารถนาดีจากกอพันงามปันสาระ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด โปรดให้อภัยด้วย การให้ความรู้แก่ผู้คนนั้นในหลักธรรมะถือเป็นธรรมทาน เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ การร่วมเผยแผ่ความรู้ด้วยการแชร์ต่อนั้น ย่อมได้บุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน